สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็สิมาเอาพลัมที่เฮาอบแห้งไว้ใส่ถุงเนาะค่ะ แล้วก็คัดออกนะคะ มาล้างแล้วก็จะผ่าแล้วก็จะตากแห้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เลือกค่ะ เห็นบ่หั่น อันนี้ถ้ามันถืกฝนแล้วมันสิแตกค่ะ กินเกล็ด Good job อุ้ย เฮ็ดดีคักค่ะ พวกแม่นี่ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ไปเข้าเป็นที่อบนะคะ เครื่องอบแห้งค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามบ่ค่ะ ประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวสิพามาจอบเบิ่งอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปิดไปก่อน นี่ก็คือพลัมที่เฮาอบแห้งแล้วค่ะเนี่ย เห็นบ่คะ อันนี้เก็บใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะเนี่ย ยามสิกินก็เอาออกมาละลาย แต่ก็กินเลยค่ะ ไปกินโดนค่ะ เครื่องซีลค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือกันเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เฮาอบแห้งแล้วมันเหนียวค่ะ เหนียว มันติดมือค่ะ นี่ค่ะ สีคือสิ้นหลอดบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นสิ้นหลอดเด้อค่ะเนี่ย เนี่ยคือพลัมที่เฮาอบแห้งแล้ว ไม่ใช่สิ้นหลอดนะจ๊ะ นี่คือพลัมที่เราอบแห้งค่ะ <laughs> แล้วก็เอาใส่ถุง แล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไปเนาะค่ะ บัดยามเฮาสิกินเฮาก็เอาออกมา แต่ละถุงแต่ละถุงก็เก็บได้โดนค่ะพ่อพี่น้อง ว่าสิเอาไปให้ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยซิมเบิ่ง ไปเมืองไทยเที่ยวหั้นก็บ่ได้เอาไปเนาะค่ะ เพราะว่ากระเป๋าน้ำหนักเกินค่ะ <laughs> กระเป๋าน้ำหนักเกิน ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยก็เลยอดซิมเบิ่งว่ามันรสชาติเป็นแบบใดเนาะค่ะ
Oh, I didn't realize you're filming.
อันนี้ <laughs> ตอนเอินว่าฉันต้องการความช่วยเหลือแกล้งเป็นนอนหลับ
What? Filming now.
Yeah. <laughs> Your job.
Some tea.
Yeah, can make and You have the name of product.
Plum and Green Gate. Succulent Smiles brand.
What means succulent in Thai word? แซ่บแซ่บ I have to smile it have to
If you don't smile, it doesn't taste good.
Okay, keep going. Smile of plum. No. Not too hot. What you do, honey?
Sealing the bags. Maybe too much in this one, but
Move, move, move. Yeah, show the back. Yeah. ซีลอย่างดีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งหน้าคนซีลเนี่ย Oh, very good. You want tea, honey?
No, I don't want the tea I made 5 minutes ago.
Still hot. Still hot.
Put back in there, darling.
ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกสามถุง พริกไทยสามถุง
สามถุง what?
Three bag.
Two.
Yeah, three. Look like a dry meat.
Yeah, fruit biltong.
I think I'm not ติงตอง
No comment.
No comment. เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้เราก็จัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ซีลอย่างดีแล้ว พลัมอบแห้งนะคะ ไปเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ